ผมเชื่อนะครับว่าถ้าให้เราจัดอันดับรถถังระดับโลกเนี่ยยังไงชื่อ A-Bram เนี่ยก็ต้องโผล่มาเป็นชื่ออันดับแรกๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าใน War Thunder เนี่ยถ้าให้หลายๆคนเลือกเอารถถังไปเล่นเนี่ย A-Bram ก็คงจะเป็นอันดับท้ายๆอย่างแน่นอนแล้วครับแล้วทำไม A-Bram เนี่ยมาถึงได้กากขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเพราะว่าผู้เล่นอเมริกาเนี่ยกากเองหรือเปล่าเพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปหาคำตอบด้วยกันซะเลยนะครับ และสำหรับคำตอบแรกนะครับเราก็คงไม่ต้องไปหาไกลที่ไหนนะครับนั่นก็คือเว็บไกจินนั่นเองเพราะอย่างตัว Clickbait เนี่ยแม้มาขายได้แป๊บเดียวเนี่ยก็เป็นสินค้าขายดีไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องสืบเลยว่าเราจะเจอผู้เล่นที่ใช้รถพรีเมียมเนี่ยมาตายคันเดียวแล้วออกเนี่ยบ่อยมากขึ้นหรือให้อย่างมากเนี่ยก็คงมาคู่กับรถแคนอย่าง AIM ส่วนปัญหาที่ 2 ของเกาะ A-Bram เนี่ยนั่นก็คือไอตัวเพจล่างเนี่ยถ้าวัดกันด้วยกระสุนที่แรงที่สุดในเกมอย่าง DM53 เนี่ยเรียกได้ว่าเกาะของ A-Bram เนี่ยแทบจะกันส้นตีนเลยไม่ได้เลยมีก็เหมือนไม่มีเหี้ยจริงๆและปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการที่ A-Bram มีเกาะแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาที่คุณไปเจอจังหวะจะเอ๋มุมตึกเนี่ยอีกฝั่งเขาก็จะฆ่าคุณได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าลำดับการคิดขั้นตอนของอีกฝั่งเนี่ยจะน้อยกว่านั่นก็คือเขาต้องคิดแค่ว่าเขาจะต้องยิงที่เพจล่างของคุณแต่ในขณะที่คุณเนี่ยต้องยิงตรงจุดที่มันยิงเข้าเท่านั้นและแน่นอนว่าความต่างระดับเสี้ยววิสำหรับเกมนี้เนี่ยมันก็สามารถฆ่าคุณได้นะครับ แล้วมีใครพยายามจะทำอะไรกับเรื่องเกาะนี้ไหมก็มีนะครับมีผู้เล่นเนี่ยพยายามจะส่งข้อมูลให้กับไกจินแต่ว่าไกจินก็ไม่เชื่อนะครับไกจินบอกว่ากูไม่เชื่อมึงหรอกมึงโม้
You serious?
โอ้พี่แต่อย่างน้อยเครื่องบินมันก็โกงนะพี่ก็ใช่ครับเครื่องบินมันโกงก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยคุณต้องคิวให้ได้3คันถึงจะเกิดเครื่องบินได้หรือถึงจะเกิดเป็นเครื่องบินได้แล้วเนี่ยยังไงเกมก็จบก่อนนะบางทีเพราะว่าไม่มีคนไปเกิดรถถังแล้ว อ้าวพี่แล้ว Sep V2 ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่มันไม่โหดหรอจ๊บโหน้องพี่จะบอกอะไรให้ Sep กับ Sep V2 แทบไม่ต่างกันเลยเพิ่มเติมแค่กระเบื้องหลังคา แล้วอีกหนึ่งจุดอ่อนเลยเนี่ยที่ทำให้ A-Bram เนี่ยเสียเปรียบนั่นก็คือเรื่องเสียงครับคือเสียงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดังแต่ว่ามันโคตรดังคือเวลาอย่างที่เราเล่นเกม FPS กันเนี่ยเราก็จะฟังเสียงตีนกันใช่ไหมครับแต่ว่าในเกม War Thunder เนี่ยคือพอเสียงเครื่องมันดังเนี่ยศัตรูก็จะหาตำแหน่งเราได้ง่ายขึ้นและมันก็จะทำให้รถ A-Bram เนี่ยตกเป็นเป้าได้ง่ายกว่ารถคันอื่นๆนะครับเพราะว่าถ้าผู้เล่นหูไม่หนวกเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องได้ยินเสียงเครื่องเรากันอยู่แล้ว แล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปรวมความกากของ A-Bram ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PukPik เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับโชคดีสมดีแปดหัวครับบ๊ายบาย
Objective failed.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.